ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมตั้งใจมาทักทายเฉยๆนะครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมตั้งใจไว้ว่าผมเนี่ยจะไม่ลงคลิป เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ลงคลิปมาต่อเนื่อง สิบสอง วันแล้วใช่ไหม แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมพักสักวันนึงดีกว่า แล้วก็ไปลงคลิปพรุ่งนี้ต่อ แต่ว่าด้วยความที่แบบมันลงมาจนเคยชินนะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆวันนี้ก็ไม่ควรทิ้งว่างไว้มาทักทายเพื่อนๆซะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ คือหลังจากที่ผมได้ทำคลิปมาเนี่ย สิบสอง วันที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังละกันว่าช่องของผมเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อันนี้สำหรับคนที่ตั้งใจที่จะทำ YouTube นะฮะ ผมเชื่อว่ามันก็มีหลายคนนะครับผมที่ติดตามช่องของผมเนี่ย แล้วก็มีความฝันที่อยากจะทำ YouTube เองเหมือนกันเนี่ย คือทั้ง สิบสอง วันที่ผมลงคลิปต่อเนื่องมาเนี่ย มันไม่มีวันไหนเลยนะครับผมที่ยอดติดตามเนี่ยจะไม่เพิ่ม คือพูดง่ายๆก็คือมันเพิ่มขึ้นทุกวันถึงมันจะเพิ่มขึ้นไม่มากอะแต่มันก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ยอดวิวมันก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมเนี่ยพูดแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ ผมจะพูดถึง สิบ สิบ เรื่องถามตอบเกี่ยวกับ YouTube เนี่ยเดี๋ยวมันจะมาเร็วๆนี้ เพื่อนๆก็รอชมคลิปนั้นแล้วกันนะครับ ว่าผมเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยนะครับผม ซึ่งผมชอบนะฮะเวลาที่หลายๆคนเนี่ยเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาแบบเฮ้ยพี่ลองทำอันนี้ดูสิครับพี่ลองทำอย่างนั้นดูสิครับอะไรเงี้ยคือผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะและทุกคอมเมนต์เนี่ยผมก็เก็บไว้นะฮะผมจดไว้แล้วผมก็เอาไปพัฒนาช่องของผมเนี่ยให้มันดีขึ้น ผมก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยชอบแบบไหนชอบคลิปแนวไหน และก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเออชอบเป็นภาพการ์ตูนเล่าเรื่องบ้างอะไรบ้าง คือผมก็ได้บอกไปแล้วว่าการ์ตูนเล่าเรื่องที่เป็นภาพเนี่ยผมน่าจะลงเยอะขึ้นในช่วงเดือนหน้านะฮะมันจะเป็นการ์ตูนเล่าเรื่องที่เป็นภาพแบบเต็มรูปแบบ ส่วนเดือนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบของ podcast อย่างที่ผมได้ลงอยู่ทุกวันนี้นะฮะแล้วก็จะมีภาพเล่าเรื่องด้วยแหละ แต่มันอาจจะยังมีน้อยกว่า podcast ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมีอีกคลิปนึงเหมือนกันจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมเนี่ยผมจะต้องมาลง podcast นะครับผมและช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะต้องกักตัวอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนใช่ไหมครับก็ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับดูแลกายไม่พอนะฮะเราต้องดูแลสุขภาพใจด้วยใช่ไหมเหมือนที่ผมเคยบอกไปในคลิปของโควิด สิบเก้า เนี่ยที่ผมมาพูด podcast เหมือนกันว่าสุขภาพใจเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้ากายเรามันป่วยไปแล้วใช่ปะแต่ใจเรามันยังได้อยู่มันก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้ไงแต่ถ้าใจมันไปซะแล้วอะแต่กายยังไม่เป็นไรอะมันเหมือนเราอ่อนแอไปครึ่งนึงแล้วอะมันเสียเปรียบมากๆเลยเห็นไหมล่ะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมแค่เข้ามาทักทายเฉยๆนะครับตอนนี้ผมก็กำลังคิดคอนเทนต์และคิดกิจกรรมดีๆเนี่ยมาเล่นกับเพื่อนๆในช่องอยู่เหมือนกันใครที่มีไอเดียอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ข้างล่างเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะมาดูว่าแบบเออผมเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างและเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะลองทำดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ